คุณสมบัติอีกตัวหนึ่งที่บทนี้เขาแนะนำคุณก็คือสิ่งที่เรียกว่า enthalpy นะครับ enthalpy นี่รากศัพท์ภาษาอะไรก็ไม่รู้กรีกหรือโรมันอะไรตระกูลนั้นนะครับ มันหมายถึงความร้อนนะครับ แต่จริงๆตัวมันเองเนี่ยมันคือพลังงานในตัวมันบวกกับค่าความดันคูณปริมาตรนะครับ enthalpy สัญลักษณ์เขาจะกำหนดให้ใช้ตัว H นะครับ หน่วยเป็นพลังงานนะ เป็นกิโลจูล เอ่อ enthalpy จำเพาะก็ใช้ H ตัวเล็กนะครับ เป็น enthalpy ต่อหนึ่งหน่วยมวลนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ของผสม H ก็หาจาก เอช เอฟ บวก เอ็กซ์ วี เอฟ จี อะไรแบบนี้ ในบทนี้เขาแนะนำคุณว่า enthalpy คือการเอาคุณสมบัติสองหลาย ๆ ตัวมารวมกันให้กลายเป็นคุณสมบัติตัวใหม่นะครับ ก็คือเอา U เอา P เอา V มารวมกันนะครับ กลายเป็นคุณสมบัติตัวใหม่ เอามารวมกันทำไมมึงว่างนักหรือไงคือ เดี๋ยวมันจะไปเจอตอนบทที่หกนะครับ เวลาคุณวิเคราะห์กระบวนการระบบเปิดเนี่ยคุณจะพบ ตัวแปรในการวิเคราะห์อ่ะคุณจะเจอ U P V U P V อย่างเงี้ยบ่อยๆ บ่อยๆ บ่อยๆ เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ยกสองตัวนี้เป็นคุณสมบัติตัวใหม่ก็แล้วกันเราวิเคราะห์มันไปทีเดียวเลย แล้วเขาก็ทำแบบนั้นมาอย่าง อย่างไม่ได้มีอะไรผิดนะครับ ก็คือเขาก็เลยบอกเออถ้าอย่างนั้นตัวนี้ก็เป็นคุณสมบัติตัวใหม่ได้จริง ๆ แหละนะครับ ก็เป็นประมาณนั้น เดี๋ยวเรียนๆไปคุณจะพบว่าไอ้ไอ้เทอม พี วี ตรงนี้ที่มันคูณกันอยู่ของ สารทำงานเนี่ย มันจะเรียกว่า flow work นะซึ่งมันจะไปเข้าใจชัดๆ จริงๆ ตอนที่เรียนเรื่อง exergy นะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันความรู้ยังไปไม่ถึงนะครับ ค่อยๆต่อไป ทีนี้ ก็ผมพูดวันจันทร์เยอะมากนะครับ ก็แต่ว่าไปไปย้อนดูอีกทีแต่ต้องพูดซ้ำอีกทีเพราะมันเป็นเนื้อหานะครับ เอ่อสำหรับสารทำงานที่เป็นของแข็งของเหลว เวลาเราพูดของเหลวเฉยๆเนี่ยให้เป็นอันรู้กันว่ามันคือของเหลวอัดตัวนะครับ ถ้ามันเป็นของเหลวอิ่มตัวเราจะพูดชัดเจนว่ามันเป็นของเหลวอิ่มตัว ถ้าพูดของเหลวเฉยๆให้เข้าใจว่าเป็นของเหลวอัดตัวนะครับ ถ้าเป็นของแข็งกับของเหลวเนี่ย มันจะมีปริมาตรน้อยมากนะสังเกตเวลาคุณเปิดตาราง thermo เนี่ยคุณเห็นพวกค่า วี เอฟ อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อะไรเงี้ยนะครับ มันจะน้อยมาก เพราะฉะนั้นถ้าค่านี้น้อย มันก็เลยจะทำให้เทอมนี้น้อยไปด้วย เมื่อเทียบกับเทอม พลังงานภายใน เพราะฉะนั้นสำหรับของแข็งของเหลวเนี่ยเรามักจะมองว่า enthalpy กับ กับพลังงานภายในมันมีค่าประมาณเท่ากันนะครับ เดือดร้อนจริงๆหาตาราง thermo ไม่ได้ก็มีตัวไหนใช้ตัวนั้นแทนได้เลยประมาณนี้นะ แต่ถ้าเป็นก๊าซไม่ได้นะครับ เป็นไออิ่มตัวไอร้อนยิ่งยวดไม่ได้นะครับ อันนี้ต่างกันเยอะ ทีนี้สิ่งที่เราวิเคราะห์กระบวนการอย่างที่บอกเราสนใจค่าสัมพัทธ์ค่าเดลต้าระหว่างสองสภาวะ จริงๆ ตรงนี้เขียนให้ถูกต้องจริงๆ เราควรจะเขียนบรรทัดนี้เป็นหลัก ก็คือเดลต้า H กับเดลต้า U ระหว่างสองสภาวะ คู่เดียวกันนะค่ามันจะใกล้เคียงกันมากสำหรับของแข็งกับของเหลวนะครับสำหรับของแข็งกับของเหลวนะครับ โอเคนะ อ่ะนี่จะเป็นคุณสมบัติอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเข้ามานะครับ